โลกของสัตว์แต่ละชนิดจะแตกต่างกันออกไปตามความสามารถในการรับรู้หรือ perception ข้อมูลที่หลากหลายทั้งจากภายในและภายนอกตัวสัตว์เองผ่านหน่วยที่ใช้ในการรับรู้หรือ receptor ซึ่งอาจเป็นหน่วยง่ายๆเพียงบริเวณใดบริเวณหนึ่งบนผิวเซลล์ของพารามีเซียม จนถึงสลับซับซ้อนเช่นอวัยวะรับความรู้สึกของสัตว์มีกระดูกสันหลัง ซึ่งมีได้หลายรูปแบบ ปลาบางชนิดหาเหยื่อโดยใช้ electromagnetic receptor ซึ่งไวต่อกระแสไฟฟ้าปริมาณต่ำ ที่เกิดจากการทำงานของกล้ามเนื้อ หรืองูหางกระดิ่ง ใช้ infrared receptor ซึ่งไวต่อความร้อนมาก ในการค้นหาตำแหน่งของเหยื่อจากอุณหภูมิร่างกายของเหยื่อที่แผ่รังสีออกมา หรือนกหลายชนิด ใช้ electromagnetic receptor ตอบโต้การเปลี่ยนแปลงสนามแม่เหล็กโลกในแต่ละท้องถิ่นทำให้สามารถเดินทางไปถึงจุดหมายที่จะอพยพหรือ migration ได้ สรุปว่าการรับรู้ของสัตว์นั้นจะสอดคล้องกับวิถีชีวิตของสัตว์แต่ละชนิด ดังนั้นโลกของสัตว์จึงต่างไปจากโลกของมนุษย์ หน้าที่ของหน่วยที่เกี่ยวข้องกับการแสดงพฤติกรรม หน่วยรับความรู้สึก จะรับข้อมูลในรูปของพลังงานชนิดต่างๆจากสภาพแวดล้อม เช่น ตารับพลังงานแสง ซึ่งจะไปตกที่จอภาพหรือเรตินา ภายในลูกตา ซึ่งที่จอภาพนี้จะมีเซลล์รับความรู้สึกที่ไวต่อแสง เรียกว่า photoreceptor cell อยู่สองชนิด คือเซลล์รูปแท่ง หรือ rod cell และเซลล์รูปโคน หรือ cone cell หน่วยรับความรู้สึกเหล่านี้เมื่อได้รับแสงจะเกิดการเปลี่ยนแปลงทางเคมีขึ้น เกิดเป็นกระแสประสาทส่งเข้าสู่ศูนย์รวบรวมและบริหารจัดการข้อมูล หรือ Integration Center ข้อมูลที่หน่วยรับความรู้สึกชนิดอื่น รับจากการกระตุ้นด้วยพลังงานรูปแบบอื่น เช่น เสียง กลิ่น รส ก็จะถูกหน่วยรับความรู้สึกนั้นๆเปลี่ยนเป็นกระแสประสาทส่งเข้าสู่ศูนย์รวบรวมและบริหารจัดการข้อมูลเช่นกัน ระดับความซับซ้อนของศูนย์รวบรวมและบริหารจัดการข้อมูลของสัตว์ชนิดต่างๆจะแตกต่างกันออกไปตามชนิด และวิถีชีวิตของสัตว์ ข้อมูลต่างๆที่สัตว์ได้รับจะส่งมาบูรณาการที่ศูนย์นี้ โดยศูนย์จะส่งคำสั่งไปที่หน่วยปฏิบัติการหรือ Effector ให้ปฏิบัติการตอบโต้ต่อสิ่งเร้าที่มากระตุ้น ด้วยการแสดงพฤติกรรมที่เหมาะสมสอดคล้องกับสถานการณ์และสิ่งแวดล้อมขณะนั้นๆ โดยปกติแล้วหน่วยปฏิบัติงานในร่างกายสัตว์คือเซลล์กล้ามเนื้อหรือ muscle fiber และเซลล์ต่อมหรือ gland cell พฤติกรรมของสัตว์จะปรับไปให้สอดคล้องกับกับการดำเนินชีวิต สัตว์จะมีชีวิตอยู่รอดในธรรมชาติที่มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา เมื่อสามารถปรับตัวให้สอดคล้องกับสภาพแวดล้อมได้ ซึ่งพฤติกรรม จะมีส่วนสำคัญในการช่วยให้สัตว์ปรับตัวได้เพื่อการอยู่รอด ดังเช่น พฤติกรรมความฝังใจ หรือที่เรียกว่า imprinting ที่จะช่วยให้ลูกห่านจำแม่ห่านได้ และติดตามแม่ไปทุกหนแห่ง ได้อาหารและการปกป้องคุ้มครอง ทำให้ลูกห่านดำรงชีวิตอยู่ได้ขณะที่ยังช่วยตัวเองไม่ได้ พฤติกรรมการหารัง หรือที่เราเรียกว่า nest locating behavior ของต่อหลุม ช่วยให้แม่ต่อหาตำแหน่งรูที่ขุดไว้และวางไข่ได้ ทำให้สามารถนำอาหารที่หามาได้ไปใส่ไว้ในรู เพื่อให้ตัวอ่อนที่ฟักออกจากไข่ มีอาหารการกินจนโตพอที่จะออกจากรูได้ พฤติกรรมการสื่อสารของผึ้ง ที่เราเรียกกันว่า bee dance ฟอนฟริชพบว่า ผึ้งงานจะแสดงพฤติกรรมที่เราเรียกว่า bee dance นี้เพื่อสื่อสารระหว่างกัน ถึงทิศทางและระยะทางของแหล่งอาหารที่ตนไปพบมา เช่นเต้นรำแบบ round dance ซึ่งจะแสดงว่าอาหารอยู่ใกล้รัง หรือ waggle dance ที่จะบอกทิศทางและระยะทางโดยประมาณเมื่อแหล่งอาหารอยู่ไกลจากรัง จะเห็นได้ว่าทุกพฤติกรรมที่กล่าวถึง ล้วนช่วยให้สัตว์สามารถปรับตัวให้เหมาะสมกับสภาพแวดล้อมและวิถีชีวิตของสัตว์แต่ละชนิด กลไกของพฤติกรรม พฤติกรรมเป็นผลจากปฏิสัมพันธ์ระหว่างสิ่งเร้าหรือ stimulus ในธรรมชาติรอบตัว หรือภายในตัวสัตว์เอง กับสรีรวิทยาของสัตว์ ซึ่งคือการทำงานของต่อมไร้ท่อและการทำงานของสมอง ทำให้เกิดการตอบโต้ เป็นพฤติกรรมที่สัตว์แสดงออกเพื่อปรับตัวให้เหมาะสมกับสภาพแวดล้อมนั้นๆทำให้สามารถมีชีวิตรอดได้ เช่น ท่าทาง การเคลื่อนไหว รวมทั้งเสียง กลิ่น การปรับสีและรูปร่าง ในการศึกษาพฤติกรรมนั้น สิ่งแรกที่ควรทราบ คือพฤติกรรมที่เราศึกษานั้นเกิดขึ้นได้อย่างไร การศึกษากลไกพฤติกรรม หรือที่เราเรียกว่า proximate cause นั้น จะช่วยตอบคำถามนี้ได้ เมื่อพิจารณาจากแผนภาพการเกิดพฤติกรรม จะเห็นได้ว่า พฤติกรรมสัตว์จะซับซ้อนมากน้อยเพียงใดนั้น ขึ้นกับศักยภาพของหน่วยต่างๆ ที่เป็นกลไกให้เกิดพฤติกรรม เช่น ถ้าหน่วยรับความรู้สึกประสิทธิภาพต่ำในการรับแสง รับรู้ได้เพียงสว่างหรือมืด ไม่สามารถเปรียบเทียบความเข้มของแสงที่รับได้ การเคลื่อนที่ของสัตว์ชนิดนั้นก็จะมีข้อจำกัด เช่น เคลื่อนที่แบบแท็กซิสไม่ได้ เพราะการเคลื่อนที่แบบแท็กซิสนั้นหมายถึงการเคลื่อนที่แบบมีทิศทาง เนื่องจากว่าเปรียบเทียบความเข้มของแสงไม่ได้ ศักยภาพของหน่วยอื่นก็เช่นกัน ล้วนมีส่วนช่วยให้เกิดความซับซ้อน หรือลดความซับซ้อนของพฤติกรรมได้ทั้งสิ้น ศักยภาพของหน่วยต่างๆที่เป็นกลไกนั้น ขึ้นอยู่กับชนิดของสัตว์คือพันธุกรรม และวิถีชีวิตของสัตว์ คือประสบการณ์ที่สัตว์มีหรือได้รับ ซึ่งหากกล่าวให้ชัดเจนมากขึ้นก็คือ กลไกของพฤติกรรมจะเกิดจากการทำงานร่วมกัน อย่างแยกจากกันไม่ได้ ของพันธุกรรมและประสบการณ์นั่นเอง ปัจจัยต่างๆจะมีบทบาทมากน้อยย่อมขึ้นอยู่กับชนิดและหน้าที่ของพฤติกรรม เช่นประสบการณ์จะมีบทบาทสูงในพฤติกรรมการเรียนรู้หรือที่เราเรียกว่า learning เพราะสภาพแวดล้อมและสถานการณ์เปลี่ยนอยู่ตลอดเวลา ในขณะที่พันธุกรรมจะมีบทบาทสูงในพฤติกรรมที่เป็นมาแต่กำเนิด เพราะสัตว์จะต้องแสดงพฤติกรรมนี้ได้อย่างถูกต้องได้ในครั้งแรกที่แสดง โดยไม่ต้องอาศัยประสบการณ์ ดังนั้นจึงต้องกำหนดก่อนโดยพันธุกรรม ความสัมพันธ์ระหว่างพฤติกรรมกับพัฒนาการของระบบประสาท นักจิตวิทยามักสนใจที่จะศึกษาความสามารถที่หลากหลาย ในการเรียนรู้ของสัตว์ แต่นักพฤติกรรมวิทยาสนใจศึกษาและพิจารณาบทบาทที่การเรียนรู้รูปแบบนั้นๆมีผล ต่อการดำเนินชีวิตของสัตว์ต่างๆในธรรมชาติ วิธีหนึ่งที่ทำได้ก็คือ การพิจารณาความเกี่ยวพันระหว่างพัฒนาการของสมองและความสามารถในการเรียนรู้ โดยการศึกษาโครงสร้างระบบประสาทของสัตว์กลุ่มต่างๆและใช้เป็นพื้นฐานในการพิจารณาว่า ความซับซ้อนของพฤติกรรม สามารถจะเชื่อมโยงกับพัฒนาการของสมองได้มากน้อยเพียงไร สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมและนก มีความสามารถในการเรียนรู้ การจัดการข้อมูลและข่าวสาร ตลอดจนแสดงพฤติกรรมตอบโต้ที่ซับซ้อนได้ดีกว่าปลาและสัตว์เลื้อยคลาน ซึ่งเราพอที่จะเชื่อมโยงความแตกต่างนี้เข้ากับขนาดและของสมองได้อย่างสมเหตุสมผล อย่างไรก็ดี ไม่ใช่เพียงขนาดของสมองเท่านั้นที่มีความหมาย วาฬและช้าง ก็มีสมองขนาดโตกว่ามนุษย์ แต่มีศักยภาพในการเรียนรู้น้อยกว่ามนุษย์ ขนาดระบบประสาทของสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลัง มีความแตกต่างกันมากจนยากที่จะนำมาเปรียบเทียบ แต่แมลงที่พัฒนามามาก กลุ่มหอยทะเลรวมทั้งหมึก จะมีสมองขนาดใหญ่และมีความสามารถในการเรียนรู้ได้สูง วิวัฒนาการของสมองภายในกลุ่มสัตว์มีกระดูกสันหลังที่น่าตื่นเต้นที่สุด คือการขยายขนาดของ cerebral hemisphere โดยเฉพาะส่วน cortex ซึ่งจะมีขนาดใหญ่ที่สุด ในพวก primates อย่างไรก็ดี ขนาดของ cerebral cortex ก็ไม่ได้บ่งบอกถึงความสามารถในการเรียนรู้เสมอไป เช่น ในนก สมองส่วนที่เปรียบได้กับ cerebral cortex ของมนุษย์นั้นมีขนาดเล็ก แต่ความสามารถในการเรียนรู้ของนกนั้น รองลงมาจาก primates เท่านั้น สรุป ในภาพรวม ขนาดน้ำหนักสมองโดยเปรียบเทียบกับน้ำหนักร่างกาย และพัฒนาการของสมอง จะสอดคล้องกับความซับซ้อนของพฤติกรรมสัตว์ได้ดีพอสมควร แม้อาจจะมีข้อยกเว้นได้บ้างในบางกรณีคำที่ควรทราบ Cerebral cortex.